ครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไร้สาระนะครับ ก็เป็น ช่องที่พยายามทำ เรื่องราวให้มีสาระมากที่สุดนะครับตามแบบฉบับของผมเอง นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เตาเผาน้ำส้มควันไม้นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะทำเตาใหม่ นะครับแต่ว่าเราจะมาดูเตาเก่ากันก่อน นี่คือสภาพเตาเก่านะครับเตาเก่า ใช้งานมาประมาณสามปีนะครับ ก็คือก็ผุพังตามกาลเวลานะครับ ก็สามารถทำแล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้เยอะพอสมควรนะฮะ ซึ่ง ถังตอนนี้ไม่สามารถใช้การได้แล้วนะฮะเพราะว่าผุหมดแล้ว นะครับ ปกติมันจะมีอยู่สามชั้นนะเนี่ยหนึ่งสองชั้นที่สามมันหายไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ถังใหม่มาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการทำนะครับ ซึ่งก็ มาถ่ายถังเก่าให้ดูก่อนนะครับ ถังเก่าตัวตัวฝาเนี่ย นะครับตัวฝา มันยังใช้งานได้อยู่นะครับใช้งานได้ปกติซึ่ง ผมจะเอาฝาเก่าเนี่ยฮะเป็นฝาเดิม เราจะได้ไม่ต้องเชื่อมนะครับเดี๋ยวจะ ผ่าฝาใหม่ ส่วนท่อควันนะครับปล่องควันเนี่ยก็อันเดิมครับยังใช้งานได้ดีปกติอยู่ นะครับถ้าใครอยากทำนะฮะก็หาท่อเนี่ยฮะ หนึ่งท่อนนะครับ ก็ยาวประมาณสักสี่เมตรนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ย เราผ่านะเอาเอาหินเจียเรื่อยๆผ่าแล้วก็ ทุบด้านนี้ลงเนี่ยทุบตรงนี้ลง มันจะได้เป็นรูเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ เวลาน้ำส้มมันกลั่นตัวเป็นน้ำเนี่ยมันจะได้หยดลงตรงนี้ นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับทำน้ำส้มควันไม้ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ที่ ใต้คำบรรยายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะหา ลิงก์เจอหรือเปล่าถ้าเจอจะทำลงไว้ให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัว ปล่องนะครับก็เป็นท่อขนาดเดียวกับตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกัน ครับตัดมาแล้วก็บากบากหัวแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยครับ เวลาเอาเหล็กมาวางก็จะ วางได้พอดีนะครับแล้วก็ เอาดินเหนียวปิดอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับฝานี้ใช้ฝาเดิมนะฮะ ใช้ฝาเดิมเพราะใช้งานได้อยู่ ถังใหม่ก็จะได้เจาะรูให้มันเล็กกว่านี้หน่อยจะได้เอาฝานี้ วางทับลงไปได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ ถังน้ำส้มควันไม้แบบฉบับของผม กันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือถังที่เรา จะมาทำ เตาเผาน้ำส้มควันไม้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ถังสองร้อยลิตรนะครับ ซื้อมาในราคาสามร้อยบาทนะครับ แต่ละสถานที่นะครับ ราคาคงไม่เท่ากันนะ แต่ว่าผมได้มาในราคาสามร้อย นะครับ อันดับแรกนะครับ ต้องดูว่าถังเนี่ยเป็นถังอะไรนะครับ ไวไฟหรือไม่นะครับ มีสารอะไรอยู่ข้างในหรือไม่นะครับ ถังตรงนี้นะถ้าถาม ทางร้านก็บอกว่าเป็นถังใส่ เอ่อ คล้ายๆกับสารหล่อลื่นนะครับ เป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งมันไม่ติดไม่ติดไฟนะฮะ เพราะว่าบางครั้งเราต้องใช้หินเจียในการตัดนะครับ เนี่ยครับ ต่อไปนะครับเราก็จะตัดปากนะครับ โดยการ กำหนดเส้นตัดนะครับ ซึ่งเราจะเหลือขอบไว้นิดนึงนะครับ สำหรับไว้ วางนะครับ แผ่น ฝาอันเก่านะครับ มันจะได้วาง เข้าในรอยพอดีนะครับ นี่ครับกำหนดขอบ เพราะว่าแผ่นเก่าเนี่ย ฝาเก่าฝาที่ใช้แล้วอันที่แล้วนะครับ ที่ว่ามันมีท่ออยู่ มันจะมันจะตัดจากด้านในนี่นะครับ ด้านในนี้ เวลาถังนี้เราจะได้วางประกบ ตัวนี้จะได้เป็นตัวรองนะครับ รองได้พอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ เปิดปากก่อน ครับลำดับต่อไปนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ในการตัดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ขวานหรือมีดก็ได้นะครับ อันนี้ผม ใช้ขวานนะครับ เพราะว่ามันมีขวาน นะครับ แล้วก็ ไม้นะครับสำหรับไว้ตอกนะครับ ทำไมผมไม่ใช้หินเจียนะครับหนึ่งหินเจียเสียงดัง สอง ข้างในเนี่ยมันเป็นน้ำมันผม ทางร้านเขาบอกว่ามันไม่ติดไฟ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าน้ำมันก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับ เพื่อไม่ให้ประกายไฟมันลงไปถูก ให้เราเห็นข้างในก่อนว่ามันคือน้ำมันอะไรจริงๆ ให้ปลอดให้มันเรามั่นใจก่อนว่ามันไม่ติดไฟเราถึงจะใช้หินเจียนะครับ นะครับ เพราะว่าปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ โอเค เรามาเริ่มเจาะกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ กำหนดนะครับ แล้วก็ตอกลงไป เข้าแล้วครับทีนี้ก็ตอกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ขยับไปทีละหน่อย ผมว่ามันจะเร็วกว่าใช้หินเจียด้วยนะ เนี่ยครับทำไปเรื่อยๆจนครบรอบนะครับ โอเคก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับ แล้วก็ดูข้างในแล้วก็ เป็นเป็นแค่น้ำสนิมธรรมดานะครับ ก็ เหลือนิดหน่อยตรงนี้ก็เลยใช้หินเจียได้นะฮะ นิดเดียว โอเคลำดับต่อไปนะครับ แล้วก็ จะทำการ ทำปล่อง นะครับ ช่องสำหรับ ปากนะครับสำหรับใส่ฟืนด้านล่าง นะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับช่องที่ทำเราจะขีดเส้นไม่ไม่ไม่ทำใหญ่มากนะครับ เล็กๆนะครับ หาอุปกรณ์วัด นิดเดียว นะครับ วางประมาณยี่สิบเซนครับประมาณเอา นะครับ ช่องแค่นี้พอนะครับสำหรับให้ อากาศเข้านะครับข้างล่างจะไม่เจาะนะครับเพราะว่าเราจะให้ดึงอากาศเข้าช่องนี้ช่องเดียว แล้วก็เป็นช่องสำหรับไว้จุดไฟไว้ใส่ฟืนนะครับ โอเค เรามาทำการตัดกันเลย นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับง่ายๆแค่นี้ นะครับเราก็จะได้เตา สำหรับ เผาน้ำส้มควันไม้นะครับ ตามแบบฉบับ ของผมเองนะครับ อึ๊บ โอเคนี่นะครับด้านล่างข้างรูจะมีรูเข้าแค่รูเดียวนะครับข้างล่างเราจะไม่เจาะ นะครับ เพื่อให้จำกัดอากาศในการเข้า แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับใช้ประโยชน์อย่างอื่น นี่ก็จะเป็นลักษณะของเตาเผา น้ำส้มควันไม้แบบง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับอย่างง่ายเลย นะครับงบประมาณแค่แค่สามร้อยบาท ของเก่าเราก็ใช้ของเก่าไปนะครับ เอาฝาเก่ามาวางทับได้เลยครอบ ก็เราจะมีการ ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับลบคมนิดๆหน่อยๆนะเพื่อไม่ให้มันบาดมือ นี่ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ฝาเก่ามาครอบได้เลยต่อท่อขึ้นได้เลยแล้วก็จุดไฟใส่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยว ติดจาก คลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิป เผาน้ำส้มควันไม้ให้ดูเลยดีกว่านะครับไม่ต้องหาลิงก์เก่า เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ หากว่ามีประโยชน์นะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับท่านใดที่มีเทคนิคที่ดีกว่านะครับก็คอมเมนต์ นำเสนอมาได้นะครับ แบ่ง ปันความรู้กันไปนะครับผมก็เรียนรู้มา แบบไหนผมก็ลองใช้ดูถูกใจไม่ถูกใจก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็นำเสนอต่อ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับคลิปต่อไป นะครับ มีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้รู้นะครับว่าผมทำคลิปอะไรไว้บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ